สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตกันนะคะ การปฏิบัติตัวนะคะหลังเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อลดนะการติดเชื้อโควิดนะคะมาฟังนะข่าวนะคะจากเอ่อ เอ่อสัมภาษณ์นะคะนายแพทย์โอภาสนะคะว่าหลังสงกรานต์แล้วเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรกันค่ะ
ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจที่คุณหมอโอภาสบอกด้วยก็คือว่า ในหนึ่งเดือนข้างหน้าหลังสงกรานต์ นี่คือถ้าเป็นสมรภูมิรบนี่คือจุดแตกหักนะแพ้ชนะวัดกันตรงนี้
ค่ะ อืม
นะคาดการอยู่ห้ากรณีครับ หนึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรเลยใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
ล็อกดาวน์ก็ไม่มาควบคุมอะไรมาตรการสังคมอะไรก็ไม่เอาเขาเลยสถานบันเทิงก็จะเปิดซึ่งปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้นนะเราคุมกันอยู่นะถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อสูงสุด
ค่ะ
สองหมื่น รายขึ้นต่อวัน
ไม่ไหวแล้ว
คุณนุ่นท่านผู้ชมลองนึกดู
อืม ค่ะ
คุณหมอไม่ต้องพูดถึงสลบแล้วได้ยินตัวเลขนี้
คือเตียงมันไม่พออยู่แล้วแหละ
สองหมื่น คนต่อวันนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
อืม ค่ะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยหลักหมื่นนะ
ใช่
อินโดนี่ก็หลักหลายพัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ญี่ปุ่นเนี่ย สี่พัน กว่า
อื้อฮือ
เยอะที่สุดในเดือนมกรานะในเดือนเมษายนนี่นะของญี่ปุ่นนะ
ค่ะ คือถ้าไปพูดถึงหลักหมื่นเนี่ย นึกไปถึงพวกอารมณ์บราซิล อะไรอย่างงี้แหละยุโรป
เออ
อย่างเงี้ย เออ
ถ้าเราไม่ทำอะไรกันเลย สองหมื่น รายขึ้นต่อวันไม่ไหวแล้วครับ
ค่ะ
สองเรามีมาตรการปิดสถานบันเทิงพื้นที่เสี่ยงไปแล้วเพราะฉะนั้นคาดว่าตัวเลขจะประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รายต่อวัน
ค่ะ
สาม ซีนาริโอที่สามปิดสถานบันเทิงจังหวัดเสี่ยงเน้นปรับพฤติกรรมส่วนบุคคลไม่จัดปาร์ตี้ลดการดื่มแอลกอฮอล์จำนวนผู้ติดเชื้อคาดว่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่ รายต่อวัน
ค่ะ
เก้าร้อยสามสิบสี่ รายนี้ก็ยังใจแป้วๆเลยนะ
อืม
สี่ปิดสถานบันเทิงจังหวัดเสี่ยงด้วยเน้นปรับพฤติกรรมส่วนบุคคลด้วยลดกิจกรรมการรวมตัวกันคาดการการติดเชื้อจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม รายต่อวัน จะเห็นได้ว่าถ้าเราช่วยกันเข้มงวดเนี่ย
ก็ อืม
ตัวเลขมันก็จะลดลงเรื่อยๆแล้วห้าปิดสถานบันเทิงจังหวัดเสี่ยงเน้นปรับพฤติกรรมส่วนบุคคลลดกิจกรรมการรวมตัวกันแล้วก็ทำงานที่บ้าน
ไม่ค่อยเจอกันเยอะ
คาดว่าการติดเชื้อจะเหลือสามร้อยเก้าสิบเอ็ดรายต่อวัน
อื้อฮือ
และจากนี้จะมีการเสนอเพิ่มมาตรการเว้นระยะห่างในรายละเอียดในในระยะต่อๆไปเพิ่มเติมอีก
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเลขเนี่ยกดมันลงมา
อืม
คนป่วยแยกไปรักษาคนป่วยแยกไปรักษาตัวเลขคนป่วยใหม่ลดลงลดลงการติดเชื้อลดลงแล้วฉีดวัคซีนไปตามแผนจนถึงสิ้นปีมีภูมิคุ้มกันหมู่
ค่ะ
นี่คือภาพรวมวันนี้ที่คุณหมอโอภาสแถลงครับทีนี้ช่วงหลังสงกรานต์ต้องคุมให้ได้ยังไงสถานการณ์ในรายละเอียดแล้วถ้าจะไปตรวจจะไปยังไงนะฮะไปใช้ชีวิตยังไงบ้างไปฟังคุณหมอโอภาสบางช่วงบางตอนครับ
ถ้าเดินทางโดยรถส่วนตัวได้จะเป็นการดีนะครับ แต่ถ้าเดินทางโดยรถสาธารณะขอให้ใส่หน้ากากอนามัยและก็เว้นระยะห่างให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้งดเว้นการรับประทานอาหาร ใดๆนะครับบนรถสาธารณะต่างๆประการที่สองถ้าท่าน work from home ได้ที่จังหวัดนั้นๆก็จะเป็นการดีนะครับตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลและก็ความร่วมมือของภาคเอกชนนะครับก็จะได้ไม่ต้องเดินทางนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือการเดินทางเนี่ยข้ามจังหวัดจะเป็นการนำเชื้อจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งได้ ประการที่สามนะครับถ้าสมมติท่านจำเป็นจะต้องเดินทางกลับมาอยู่ที่บ้าน เป็นไปได้ให้ work from home แล้วก็กักตัวเองสิบสี่วันสังเกตอาการถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับสำนักงานสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านหรือที่หมายเลขหนึ่งสี่สองสอง ถ้าออกไปในที่สาธารณะ ที่จำเป็นจริงๆก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงสำคัญหลังสงกรานต์จะเป็นช่วงสำคัญที่เราจะต้องรีบคุมสถานการณ์ให้ได้โดยเร็วเพราะมิฉะนั้นตัวเลขที่บอกว่า หนึ่งหมื่น สองหมื่น ต่อวันคงเกิดขึ้นได้แน่ๆครับ
ค่ะก็ขอบคุณข่าวจาก Top News นะคะเชแตมจะใส่ คลิปต้นฉบับไว้ด้วยที่ใต้ ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ เราคนไทยเนาะก็คือมีข่าวอะไรเราก็จะมาแบ่งปันกันแล้วก็ มาบอกเล่ากันวันนี้เราทุกคนนะคะต้องร่วมมือร่วมใจกันเนาะรับผิดชอบแล้วก็มีวินัยนะตามที่ กรมควบคุมโรคนะคะทางการแนะนำเรานะคะก็จะได้ช่วยกันลดนะปริมาณคนติดเชื้อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณนะทุกๆคนนะคะที่ ติดตามช่องเชอแตม Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเดี๋ยวมีข่าวดีๆจะมาบอกมาเล่ากันค่ะ